นี่ ฝุ่นใต้ตีน กู กลับเข้ามาใช้ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของกูได้ อีกแล้วนะเว้ย ถึงพวกมึงจะ report กู แต่ Facebook เขาก็ไม่ปิดเฟซของกูหรอกนะ ถึงเขาจะปิดเนี่ย กูก็เปิดใหม่ได้ เพราะกูทำ backup ไว้แล้ว ข้อมูลทุกอย่างที่กูแฉ ไอ้ภูมิหน้าหีแมว จักรีวงศ์องค์ส้นตีน กูมีครบหมดนะ กูจะบอกพวกมึงไว้ให้ ว่าสิ่งที่พวกมึงเสียเวลา report มันก็ทำให้กูหยุดโพสต์ได้แค่ไม่กี่วัน แต่แฟนคลับกูก็เปิดเพจสาธารณะมาให้กูไปโพสต์ยั่วกวนประสาทให้พวกมึงดิ้นได้ กูมีความสุขแอนสะใจมากค่ะ เออแล้วกูก็จะบอกข่าวดีให้ว่าวันนี้ทำไมรู้ไหม ตำรวจอังกฤษส่งข่าวมาให้กูรู้ว่า ไอดีเจเคนควยเน่า กลางซ่าหน้าด้าน ไปขึ้นศาลแล้วจ้านะ แล้วยังไงมีข่าวคืบหน้าอะไร เดี๋ยวกูจะทำคลิปมารายงานพวกมึงนะ เอาให้พวกมึงดิ้นปรี๊ดแตกกันไปเลยนะ เพราะงานเนี้ยกูชอบ กูชอบกวนส้นตีน พวกสลิม ฝุ่นใต้ตีน ฝุ่นใต้แตด มันเป็นหน้าที่กูนะ ที่จะต้องเอาความจริงของจักรีวงศ์องค์ส้นตีน แล้วก็ไอ้ภูมิหน้าหีแมว เอามาเปิดเผยต่อชาวโลก เพื่อให้พวกมึง ดิ้น จะเป็นจะตาย นะ กูมีความสุข กูเห็นพวกมึงเข้ามาด่ากู แสดงว่าพวกมึงเนี่ยเจ็บแค้นโกรธเคืองนะ ส่วนกูก็ด่าจักรีวงศ์องค์สติภูมิหน้าหีแมวแจวตัดอีทองแดงเสร็จ กูก็ไปลันลาทำงานของกูต่อ ทำมาหาแดกเก็บเงินรับทรัพย์นะ แล้วก็ไปมีความสุขกับชีวิตประจำวันของกู เพราะว่า พวกมึงรู้อะไรไหม พวกมึงก็ได้แต่เห่าเสียเวลาเห่า แต่พวกมึงมาแตะเส้นผมกูเนี่ยไม่ได้หรอก นะ ขนาดยังไม่แตะเส้นผมกูเลยอะ ตำรวจยังสอย เอาตำรวจอังกฤษยังสอยไปเลย และนี่ไอ้ดีเจเคนเนี่ย ขึ้นศาลไปแล้ว แล้วก็เหลือ อีดำตับเป็ดนะ กับอีโซลีโบท็อกก็จะเป็นรายต่อไปที่จะต้องขึ้นศาลนะ งานนี้ตำรวจอังกฤษเป็นคนฟ้องพวกมันเองกับมือเลยนะ เดี๋ยวกูกับผัวเก่าต้องไปเป็นพยานให้ตำรวจข้อหาอาชญากรรมคุกคามปลุกระดมนะ แล้วก็เป็นสนับสนุนฟรานซิสนะ แล้วก็เป็น พวกเอ่อก่ออาชญากรรมนะ เป็น terrorist นะ สนับสนุนเผด็จการนะ เดี๋ยวจะโดนอีกกระทงหนึ่งด้วย และยังไงอย่าลืมเข้ามาติดตามผลงาน การแฉการกวนส้นตีน ฝุ่นใต้ตีน ฝุ่นใต้แตดแล้วก็จะกลีวงองค์ส้นตีนในเฟซส่วนตัวของกูนะ แต่ว่าถ้าพวกมึงเข้ามาเห่าหอนอะไรไม่ดี กูขอบอกนะว่ากูบล็อกแหลกนะในเฟซส่วนตัวของกู กูจะเก็บแต่คอมคอมเมนต์ที่เป็นความจริงนะ ที่ไม่ตอแหล ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยแค่นั้น แต่ถ้าพวกมึงนะ จะหน้าด้านหน้าทนมาเป็นฟานซิสกับกูแล้วก็กูถีบกระเด็นออกหมดนะ กูขอบอก แล้วยังไงกูขอตัวนอนก่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวกูต้องตื่นไปทำงาน ไปรับทรัพย์นะ แล้วก็มีข่าวดีจากตำรวจอะไรอีกเนี่ย กูจะมารายงานพวกมึงเป็นระยะระยะ เอาให้พวกมึงดิ้นปรีแตกกันไปเลย